ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้ เราก็เข้าแมป The Country of Robloxia กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีอัปเดตใหม่ครับ แมปนี้คือของผมเองครับ
คือ อัปเดตคืออะไรครับ
ให้เช็คที่โต๊ะครับ เปลี่ยนจากเค้กเป็นแซนด์วิช
ไหน หยิบกินได้ไหมครับ ใครเหยียบเนี่ย
หยิบกินไม่ได้ครับ เป็นของตกแต่งเฉยๆ
เท่มาก
แต่
มีอะไรครับ
เพิ่มมือถือเข้ามาครับ
<laughs> อยู่ในมือถือซ้อนมือถืออ่ะ
ใช่
กดได้ไหม สวัสดีครับ
กดไม่ได้ แค่เอาไว้ถืออย่างเดียว คุณรู้ไหมว่ามีอะไรอีกครับ
มือถือที่มีเกม Roblox อยู่ข้างใน
ผิดครับ ผมจะมีอะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์กับคุณ
อะไรครับ
คุณรู้ไหมว่าอะไรหายไปในแมปนี้
ปืน
ถูกครับ ผมลบปืนออกแล้วก็แทนที่ด้วยดาบ
มันเป็นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ ทำไมคุณรู้ก็เป็นยังไง
<laughs>
คุณรู้ไหมว่าผมแต่งตัว่คุณเป็นอะไร
เย เลโก้แมน
ผิดครับ guess
อ๋อ โอ
เย้
ย โหดจัง
เย้ เช็คข้างนอกบ้านครับ มีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรอะครับ
เช็คข้างนอกครับ
เซอร์ไพรส์อะไรครับ
เช็คเช็ค
เซอร์ไพรส์อะไรครับ <laughs>
โอ้ยโอ้ยทำไมรถคว่ำ มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เย่ ได้รถแล้ว
คุณอยู่ไหน
อยู่นี่ มาเลย นี่แน่ นี่แน่
แล้วนี่แล้ว
นี่แน่ นี่แน่
เพิ่มถนนเข้ามาครับ
โอ้ย ซิ่งสุดๆ แล้วแข่งกันดีกว่า เย่ โอ้ย เบรก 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 เกือบไป อยู่ไหน อยู่ไหน รถนี่ขับยากจริง เอียด คุณอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ถนนครับ
ผมก็อยู่บนถนนนะคุณอยู่ไหน โอ้ย โอ้ย เข้าประตูอยู่เนี่ย
ไม่รู้
บืน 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 บืน
ผมเจอคุณแล้ว
ไหน ขอขึ้นรถไปด้วยคน
ไม่ได้
รอด้วย อ้าทำไมต้องแกล้งกันด้วย มีอะไรอัปเดตอีก
ให้ขึ้นรถผมมาครับ อย่าถือดาบแล้วกันนะ
อะไรเนี่ย อะไรสีดำๆเนี่ย
สีดำ สีแดง สีเทานี้เป็นสิ่งแรกของ Roblox ครับ
อ๋อจำได้แล้วขอบคุณครับ อันนี้ล่ะ
ปุ่ม spawn ปุ่ม spawn รถ
อ๋อ คุณอยู่ไหนอะ
ผมอยู่นี่
อย่าชน
ไม่ต้องกังวลครับ ถ้ารถชนใน map นี้จะไม่ระเบิดเหมือนใน BeamNG
โอเค อย่า อย่า
โอเค โอเค ตามผมมานะ
อย่า
โอ้ย
<laughs>
โอเค ตามผมมานะครับ
ผมขอไปด้วย สงบศึกก่อนก็ได้อะ
โอเค ดูผมนะ
ทำอะไรครับ
กระโดดสูง
ดื้ออ้าว
โอเค ตามผมมา
เอากระโดดสูงมาด้วย
เตรียมตัวนะครับ
ดื้อ
เพราะว่าจะมีปลากั่ว
ดื้อไหนครับ
นู่นครับ นู่นคือปลากั่ว
โอ้ย
หวาดเสียวไหมครับ
สวัสดเสียว รอด ผมรอดแน่นอน เย้ อู้ โย
ยาฮู
โย
ยาฮู ไม่มี checkpoint ครับ ระวังด้วย
ฮัลโหล ฮัลโหล วู้ฮู้ ว้าว อุ้ยโธ่ลื่นได้ไง
ไม่รู
แล้วทำไมคุณไม่ทำ
้
checkpoint ล่ะ
เพราะเดี๋ยวจุด spawn เพี้ยน
เกี่ยวด้วยเหรอ
เกี่ยวด้วย
ตรงเหงาลืมไป คุณน่าจะทำลูกศรชี้หน่อยแผนที่
โอเค แต่เดี๋ยวค่อย ยาฮู
เย้
ว้า ง่วงอีกแล้วมีชีวิต ตาม ตาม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  ตามตาม แรกแตกแตกแตว
รัตแต่
ระเตา
รัตแต่
วัตเตา
ตะตะ
วัมปัมปัม
ปังปั ง
เย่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 
เย่เย่ ซึบ
ซึบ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 
ซึมไปเลยไปดึกดำดี
โอเคกระโดดต่อได้เลย
อะ มันลื่นนะเนี่ย
มันลื่นครับแต่คุณใช้สปริงสูงกระโดดได้
ดื้อ โอ้ย
ดึง
สูงมาก
ยา
ได้ โอ้ยดึกดำดี
กระโดด
โย
อย่าล่วงเร็ว เย
เฮ้ยเกือบไป
่
ข้อดีของอันนี้กระโดดถึงเลยไหม
ยังครับน่าจะยัง
ไม่หวาดเสียว
ขอผมลองก่อนนะ ว้า
<laughs>
จริงๆไปได้เลยแต่ผมร่วงอ่ะไม
เฮ้ย <laughs>
่
เดี๋ยวผมจะลองกระโดดอย่านะอย่านะอย่าแกล้งผม เฮ้ยโด
ล่วงลู ก
อุ้ยอุ้ย
โอเคเดี๋ยวผมกำลังมาครับ
เกือบไป
ใกล้เสร็จแล้วผมกำลังมา
มาเลยมาเลย
ใกล้มาถึงแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
ผมกำลังขับรถครับ
โอ้ยสปอนไก่ เราต้องไปไงต่อเนี่ย
เดี๋ยวผมกระโดดมา รอแป๊บ วับวับดึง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  ดูผมนะครับ
โอ้โห มืออาชีพ
ไม่ใช่สปริงเลยนะครับ
สุดยอด <laughs> ทำได้ไง ระวัง โอ้ สุดยอด ไปไงต่อ
ใช้สปริงกระโดด
ดื้อ อะไรบนนั้นอะ
ไข่ครับ
ไข่อะไรอะ ดื้
ไข่สีฟ้า
อ
คุณได้รางวัลครับ
เย้ขอบคุณครับ
ขึ้นตรงนี้
โหสุดยอดมีรางวัลด้วยเดี๋ยวนี้
เนี่ย จริงๆรางวัลมีนานแล้วครับ
นะ คุณต้องใส่ รางวัลเข้าไปเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วในนี้มีอะไรกระทบทุบด้วยไหม นี่เนี่ย นี่เนี่ย เฮ้ยแล้วคุณแกล้งผมทำไมอ่ะ
กลับไปที่จุด
โอ้อุตส่าห์ถึงแล้ว ปากัวเสร็จแล้วเหรอเมื่อกี้
ปั๊มปั๊ม อะไรอ่ะ
ปากัวเสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
จะแกล้งทำไม
ขึ้นมาบนรถ
ไหน
นี่
ไปด้วย
เดี๋ยวจะไปครับผมวาง
ไปด้วย
base plate ใหม่
เบสเพจ <laughs> คืออะไร
base plate เนี่ย
คุณสำเนียงไทยมาก ไปได้เห รอโอ้
base plate ว้า
ยโธ่ ขับมั่ว เฮ้ยทำไมผมไม่อยู่วะ เอามาแล้ว
ตามผมมานะ ออกไปข้างนอก ขึ้นรถ
มาผิดคัน
ขึ้นรถ
รอด้วยรอด้วย
ขึ้นรถ
ไป
ดูตัวเองในหน้าจอผม
เหรอ
ดูตัวคุณในหน้าจอผม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้น
เอาไม่รู้ เน็ตไม่ดีมั้ง
วิ่งตาม โอ้ยขับยังไงเนี่ย
ผมเป็นคนมั่ว ผมเป็นคนมั่ว
โอ้โห
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแต่โอเคตามผมมานะ
คุณต้องมีใบขับขี่ก่อน
ผมผ่านใบขับขี่แล้วครับ ผมได้ใบขับขี่แล้ว
มั่วจริง
รอบนี้คุณไม่ไหลแล้ว
โอ้ ดื้อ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  อุ้ย <laughs> หวัดเสียว กระโดดดีกว่า
โอเคนะครับ ข้ามมาที่นี่เลย
โซ่
หิมะ
ย ว้าว
ดินแดนหิมะ
ใครเนี่ย
snowman
ฮือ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  ฮือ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 
มีอีกลูด้วยครับ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ไม่รู้ว่าตายได้ไหมครับ แต่
อะไรขอโทษทีเก็บก่อน
เดี๋ยว spawn เดี๋ยว spawn ที่อื่น
เก็บของอันตรายก่อน อีกลู เท่มาก
นำ
เท่มาก
ออกมาก่อน
โอ้ยหนาวหนาว โอ้
ต้นคริสต์มาส
พระอาทิตย์จะตกแล้วเหรอ
ใช่
ไปดูก่อน
พระอาทิตย์กำลังจางลง
ขั้วโลกเหนือ ว้าว ตกไปแล้ว ว้าวดวงจันทร์ขึ้นแล้ว เย้
โอเคตามผมมานะ
ครับ ไปไหนครับ สำรวจค้นโลกเสร็จแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ยหนาวมาก
คุณว่าคุณรู้สึกหนาวตามไหม
หนาวสิครับ รู้สึกเย็นขึ้นมาเลย
<laughs> เย้ โอเคนะครับโอ้
วิ่
ให้ขึ้นรถมาเลยครับ
ไปเลย
ทำไมคุณไหลอ่ะ
ไม่ไหลนะ <laughs>
มีตรงจุดใหม่ครับ
อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ นึกว่าตกอีก อันนี้คืออะไรครับ
ดินแดนลาวา ลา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 ฟาชิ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 เกน
ลาลาลาวาซีซีซีเค มีไก่ไหม
ไม่มีไก่ครับแต่มีลาวา
ตกแล้วได้ ตกได้ไหม
ได้ไม่ได้ครับ
อ้าว
แต่ปากกัวได้อยู่
ยังไง
เอาให้สร้างเลโก้ สามารถเหยียบได้ครับ
ฮึบ
ระวังนะครับมันสามารถถล่มได้ มันแค่ชั่วคราวครับ
โอ้ย จะรอดไปได้ยังไงเนี่ย
ว้า
โอ้ย
<laughs> ไม่ตายตามอ่ะ
มันโหดเกินไปเนี่ย มีอะไรใหม่อีกครับ
ตามผมมาเลยครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถ วิ
มาด้วยมาด้วยโอ้โธ่
่ง ทำไมคุณถึงกระโดดอ่ะ
ดึงดึง ไป โอ้ย ดื้อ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  อะไรเนี่ย โอ้ยทำไมรู้สึกคอแห้ง
นี่ครับ อันนี้กลางคืนครับทะเลทรายจะหนาว
นั่นแหละหนาวจนคอแห้ง
อ๋อ
<laughs> โอ้ยมีหนามโอ้ยหนามแหลมคมกระบองเพชรโอ้ยหนาวหนาวเอ้ยไม่ใช่คมคม
โอเค ถ้าคุณรู้สึกคอแห้งนะครับ กินอันนี้ได้ครับ
อะไรครับ
โซดายี่ห้อ Builder Man
ว้าวเดี๋ยวผมไปเอาก่อนนะ ตอนนี้ต้องกิน
ถ้าคุณไม่เชื่อว่าเป็น Builder Man ให้คุณดูโลโก้
นะ <laughs> ถือค้อนด้วย
นี่ครับ เหมือนไหม
เหมือนเลย
แค่แตกต่างอย่างเดียวคือหมวก เพราะคุณรู้ไหมว่าทำไมถึงเปลี่ยนหมวกให้เป็นหมวกสีเหลืองเป็นสีขาว
เท่กว่า
ผิดครับ เพราะว่าหมวกสีเหลืองเนี่ยเขาปิดไม่ให้ใช้ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาปรับเป็น private อ่ะ
เอาเหรอ
ผมก็เลยใช้หมวกขาว เพราะว่าหมวกขาว Builder Man ก็มีเหมือนกันแต่ไม่เคยใช้
อ๋อ โอ้สดชื่นสดชื่น อะไรเนี่ยตึกอะไรเนี่ย
อะไรเหรอ
เนี่ยอะไรเหรอ
มันไม่ใช่ตึกครับ
มันคืออะไร
เสาหินทรายครับ
มีไว้ทำไมครับ
จริงๆมันไม่ควรจะเรียกว่าเสาหินทรายนะ
มัน
ควรจะเรียกว่าภูเขามากกว่า
โอเค
ภูเขาหินทราย
เท่เลย แกรนด์แคนยอนเหรอ
ใช่ครับ
อะไรเนี่ย อ๋อ หมดแล้วเหรอ มีอะไรใหม่ครับ คุณอยู่ไหนอะ
น่าจะหมดแล้วแต่เดี๋ยวผมพาคุณไปนั่งตรงนี้ก่อน
อะไรอะครับ
ให้ไปขึ้นรถ
เย่ ได้รถแล้วเย่ อ่า
ผมจะทำอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
ผมจะทำอะไรบางอย่าง ดูนะ ลืมไปขอขี่รถแป๊บนึง นี่
เป็นไรอ่ะ คุณทำอะไรอ่ะ
ติดบั๊ก
ทำไมอ่ะ
ไม่มีทาง
งั้นก็สวัสดีครับไป
รอเล่นรอเล่นมีทางอยู่
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองกดที่หน้าเมนู
พัง พัง <laughs> พัง พังมือถือพัง
ทำไม
มือถือพัง
<laughs>
เฮ้ยพังแล้วคุณเล่นอะไรเนี่ย
ผมกด reset แล้วครับ คุณจะ respawn แล้ว
โอ้ยมันก็มือถือพังแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ผมเด้งคุณจนกระเด็นครับ
แล้วคุณจะเด้งทำไมเนี่ย
<laughs>
แหลกเลยมือถือแหลกเลยอ้าว
โอเคขึ้นรถมา เดี๋ยวผมจะลองไปที่ ลาวาใหม่ลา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 ปาเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 สกับสก่อน
<laughs> นี่ <laughs>
<laughs> นึกว่าถือดาบ พวกนี่เอง
เหมือนเกรียงไว้ก่อนนะ
อ๋อ
โอ้ยอะไรของคุณเนี่ย ตายเลย
<laughs> จะเกิดขึ้นตอนพ่อเด็กๆ
เสียใจ
<laughs> ยำบัมบัม ยำยำบัมบัม แปมแปม ดวงอาทิตย์จะขึ้น ดวงอาทิตย์จะขึ้น ดวงอาทิตย์จะขึ้น
วันอาทิตย์จะขึ้น ดวงอาทิตย์จะขึ้น
ดวงอาทิตย์จะขึ้น
ดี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 
ดวงอาทิตย์จะขึ้น
ดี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 
ดวงอาทิตย์จะขึ้น
ดีดี
ดวงอาทิตย์จะขึ้น
ดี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 
ขับรถ โอเคนะครับ เราสามารถลงไปที่ลาวาได้ด้วยแต่ ให้คุณขี่รถนะครับ ห้ามกระโดดเด็ดขาด
<laughs> อ๋อ เออ ดีแฮะ แล้วก็ไม่ขับมาตั้งแต่แรก รถจี๊ปทนมาก
ทำมาจากอะไรเนี่ย
ทำเราว่าอ้ายทำอะไรของคุณ
ผมไม่ได้ทำอะไร
รถลื่น แต่
ผมก็ตาย
เย้
เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้น
รถมั่ว
โธ่โอ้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 ออกมา โอเคนะครับ ขึ้นรถ ขึ้นรถครับ
ไป ไปไหนต่อครับ
ไปสะดุยสะดุย
ว้าย
บัม
บัดอะไปทางไหนต่อครับ
เดี๋ยวผมลงไปนะคะ
มีเครื่องบินที่บินได้ไหม
ไม่รู้สิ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 
หืมว่าไง ถึงไหนแล้ว ฉากง่วงเอ้ยฉากมืดก็ง่วงแล้วเนี่ย
โอเคโอเคโอเคใกล้จะกลางวันแล้ว ไปที่ทะเลทรายใหม่ ไปที่ทะเลทราย
ไปที่ทะเลทราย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 
นี่ครับนี่คือทะเลทรายมาถึงแล้ว
ไปไงต่ออ้าวนี่อะไรคุณจะทำอะไรอย่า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 โอ้จะทำอย่างนั้นทำไม
เออ
อุตส่าห์มาถึง
กินแซนด์วิชเพื่อกินเพื่อเพิ่มเลือด
น้ำน้ำน้ำทำไมต้องมั่วด้วยน้ำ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 
ทะเลทรายจะร้อนแล้วนะ มันกำลังจะเช้าแล้วนะ
อยู่ไหนไปสิ
ผมอยู่นี่ครับ
น้ำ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 โอ้ย นอนดีกว่า
ขึ้นรถ ขึ้นรถ โอเคใกล้จะกดวงอาทิตย์จะขึ้นแล้วนะ ทะเลทรายจะร้อนแล้วนะ
ครับ
มีชี
รอแล้ว รอแล้วเป็นไงครับ
คุณก็จะคอแห้งจากความร้อน
ไม่
อย่าเพิ่งตายนะ
เอ๊ะ
ทำไมอ่ะ
ร้อนเกิน
โอเคนะครับ ผมอยู่นี
ทำไมรถห่มุนเอง เฮ้ยอะไรเนี่ย
อี ฟันดาบบนรถได้ไหม
ได้ แต่ก่อนขี่ม้าฟันดาบกัน
<laughs>
เดี๋ยวนี้ต้องใช้รถแทนนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เห็นไหมฮะ
โอเคโอเค
ไม่ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย เช้าแล้ว
ย่อ ย่อ
คุณ
ย่อ
อยู่ไหนนะ
ผมขอทดสอบอะไรบางอย่างแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมา โอเคเสร็จแล้วนะครับก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ
ยังไม่พาไปดูเมื่อกี้คุณทำอะไร
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้คุณบอกเขาทำอะไร อันนี้คืออะไรนะ
ผมลืมบอกครับมีอัปเดตอีกอย่างหนึ่งครับ
อะไรคืออะไร
อะไรคืออะไรอะไรอ่ะ
อะไรอะ อะไรคืออะไรอัปเดตอะไรจะออกทำไม แต่
<laughs> โอเคให้คนไปหลังบ้านครับ
ไหนครับ
หลังบ้านครับ
ไหนหน้าบ้าน นี่หน้าบ้านนี่หลังบ้าน
โอเค
เป็นนะครับ
มาถึงแล้วครับ
ไหนครับ ไหนครับ
นี่ครับแต่อยากตีผม
ไหนครับ
อย่าฟันผม
ไหนครับ
อย่าสับผม
ไหนครับ ไหนครับ ดีดีมีอะไร มีอะไร ได้ขึ้นมาทำไม
บันไดนี้ครับ ผมเพิ่มบันไดนี้เป็นบันไดใหม่ ไม่เคยมีมาก่อน
มันสั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมา อะไรเนี่ยเผลอไม่ได้เลย
ให้คุณออกมาข้างนอกด่วนเลย
มีอะไรครับ
บล็อกเลโก้สีเดียวกันกับบ้าน
เย้ เพิ่งเจอเหรอ
ใช่ครับ
เท่เลย อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้ต้องอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
เย้
เย้ ชนะแล้ว เย้
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย